บันทึกของดีของเก่า เทศน์แหล่ตอนกัณหาชาลี ลาปู่ โดยปู่ตา อีตาหนุ่มสหกรณ์ เทศน์แหล่กัณหาชาลี ตอนที่ 1 ลาปู่ โอ้นอปู่เอ๋ย ฟังคำเว้าของปู่มาจา คือสิมีแต่คำหาบ่แม่นคำจริงแท้ แม่นละแหมเอ้ย โบราณเว้าบ่มีจริงจักอย่าง ยามเอาลูกลงซานก็ตั๋วว่าลงช้าง จักตั๋วช้างละอยู่ไส ยามลูกไห้ก็ตั๋วว่าแมวโพง หาว่าแมวโพงมาก็เมาเมามันฮ้อง มาดหลานตวงดูแล้วบ่มีแมวเอ้ยจักเทื่อ หลานบ่เชื่อดอกนาอย่าหาเว้า แม่นเก่าไปดอกนาปู่พระโอ้ย โอ้ยนอ โอ้ย ปู่เอ๋ย บ่แม่นคนไผบ้าน พอสิเชื่องมงาย คันบ่เห็นกับตาบ่เชื่อได้หมายย้านใด ปู่อย่ามาหวงห้ามชาลีก็ตามซ่าง หลานบ่ได้อยู่ค้างในนี้แน่นอน สิพากันจรดั้นหากินมันในป่า แสนสิทุกข์ยากฮ้ายตายแล้วก็ซ่างตาม ปู่สิขอห้ามไว้ผิดใจหยังน้อปู่น้อ อันว่าพระพ่อเจ้าองค์เอกเวสสันดรลูกอุทรในอกสร้างปล่อยไปไร้บ้าน พอสงสารโตเจ้าเวสสันดรผู้สิจาก ผู้สิพรากจากห้องหอกว้างเข้าป่าไพร ไปหากินหมากไม้ในดาวแก่หมู่ลิงพู้นแหล้วพู้นแหล้วพู้นแหล้ว โอ้ย ตั้งแต่ก่อนเคยได้บรรทมห้องหออาสน์หลังสูง ทางเทิงมุงมณีหน่วยสีใสเหลี่ยม เคยได้เสวยข้าวคาวหวานสนมแต่ง ทุกค่ำเช้าสนมเฝ้าและแต่งแปง อยู่สนุกเล่นในปางบ่ลำบากบ่เคยทุกข์ยากหายหาได้ละง่ายดาย ตกมาในคราวนี้ซาตาต่ำตกต่ำ ถึงยามเช้ายามค่ำคือสินั่งจ้อกอตาจ้อง พ้อแต่ทางโอ้ย โอ้ย โอ้ย นอ โอ้ยปู่เอ๋ย มีแต่สกุณาฮ้องในดงว่าวีวอนวีวอน อ่อนซอนเด้สิได้เฮฮ่ำไห้ในดาวปู่บ่มีแท้แล้ว ทุกมื้อนี้คือได้อยู่หอปรางสิได้ไกลลาหนีจากยาคิงไกลบ้าน คิดสงสารตั้งแต่กันหาน้อยสิหิวนมวอนแอว ไห้แอ้แอ้แพผ้าก็บ่มีซะแล้ว รู้ตนแม่มัทรีเด้ สิเดินไพรกอดลูกน้อยอ่อนอ่อน โอ้ยแดดร้อนร้อนตีนเจ้าสิเปื่อยพุง ตกลงได้ สิได้พากันไห้ในไพรใกล้หมู่ ไกลจากพระผู้เจ้าละพงเสื่อม ก็บ่มีดอกนาปู่พระองค์ โอ้ย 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 นอนอนอ เมื่อนั้น สาลีเจ้าบังคมทูลปู่นบนอบนิ้วทูลเจ้าพ่อพญา หลานนี่บุญบ่เคยคองสร้างเป็นพญานำเพิ่น ถึงสิเป็นเอกต้นพระองค์เจ้าพ่อพญา รู้จักดินและฟ้าการศึกษาบ่ทันแก่ เพิ่นไล่พ่อกับแม่ว่าให้ออกจากบ้านงานท่านราชการ เป็นเพราะสมภารข้าชาลีตั้งแต่ก่อน จั่งบ่ได้อยู่สร้างเป็นเจ้าแผ่นดิน แสนสิดันดันดิ้นกลิ้งเกลือกทนสลบ เพิ่นบ่ปรานีเลยส่ำหลานบ่เอาไว้ เทื่อนี้สองหลานไทยสิขอลา ปู่ย่า หลานสิลาบาดพื้นองค์เจ้าปู่พญา กับทั้งยาแกนไทยนามว่าผุสดี หลานสิพากันหนีจากวังนอคราวนี้ เตรียมที่แล้วสิตามกำนำพ่อปู่บ่เลี้ยงไล่ทิ่มละบ่เอา หลานนี่เป็นลูกเขา ต้านพระเวสสันดร จังจำเป็นต้องจรตามกำสู่วันนอแลงเช้า หลานสิขอลาเจ้า คุณคำปู่ย่าหลานสิเป็นกำพร้าทนท้อบ่ตาย ถึงยากหายชาวบ้านพลเมืองเพิ่นสิหุ่ม พ่อยังมีอยู่ตุ่มก็ยังมนละอยู่ปาง สิบ่มีหลักอ้างแนวพ่อแม่ไปไกลไผสิมาเป็นแข้งแบดระวังการกัน หลานสิหันหลังให้ลาองค์ปู่ย่าหลานสิลามาดนี้ได้เห็นหน้า ว่าเทเดียวดอกนาผู้พระองค์ ดอกนา สาธุเด้อคอยอินพรหมฟ้าจตุลาหลิงลำ อย่าเป็นบาปเป็นกรรมปู่ย่ายำเขาป้อนบ่ได้ตอบแทน บาดนี้อุกอังแค้นเอาอูดในมโน ทั้งโศกานำโตผู้บ่เคยเป็นเจ้า ถึงสิเป็นลูกเต้าเวสสันดรผู้ครองราชย์ เป็นศาสตร์สั้น สนไส้เจ้าผู้พญา สิได้พากันหนีจากพระองค์ไปแล้วเด้อ สาธุเด้อ ข้าผู้กันหาน้อย คนผู้หญิงของพระเวทยังบ่ฮู้เหตุเรื่องการแท้นะอย่างใด จักว่าไผทำให้เวสสันดรนอกจากที่กับทั้งแม่มัดสีผู้เพิ่นเคยอยู่สร้างหอแก้วละอยู่ปาง มาเทื่อนี้คือสิห่างไกลไกลใจกากันนี้ แม่มัดสีสอนเอาหม่อมพระนางกันหาหน่อย พระนางใจก้อยกันกะสันแท้น้ำแม่ กันหาให้แอแอตามก้นแม่มัดสี ทั้งชาลี ผู้อาย เหลียวเบิ่งตากันทุกวันคืนก้มถนอมเอาอุ้ม สาลีห่อผ้าตุ่มยามหนาวอบอุ่น บัดนี้น้อสิได้เกือกขี้ฝุ่นเอาหัวหมุนท่อนไม้ใบหญ้าอยู่ป่าไผ่ สิได้เอาพดไม้ต่างสาดปูนอน เอาค้อนจิกค้อนหังต่างหมอน ยามเมื่อนอนต่างดาวห่ม คราวนี้จำเป็นแล้วสิตามกำใส่ศาสตร์บาดพระผู้เจ้าไหลหน่อยให้ห่างเมือง ปู่อย่าเคืองถึงหน่อยกันหานอกะตามสร้าง บ่อยากพัดผ้าคางห้ามห่างนะแม่เคียง ถึงสิกินเกลือกล ก้อยมัน นอก็ตาม สหัง แนวตัวคนทุกข์หายสิมาขึ้นละอยู่ปางเป็นเลือ เคยขุดก้อยจีกินนั้น จังสิสมกับข้ากันหาโนผู้ยศต่ำ แม่นสิหักไม่คำปั๊มไม่อยู่สู้ขึ้นกะบ่ถึง เป็นน้ำเสิงของน้อย กันหาโน แต่ศาสตร์ก่อน ตอนสิเป็นพญา จังได้เป็นจังสี กำสร้าง ตั้งแต่หลังแท่นาปูพระองค์ โอ้ย โอ้ย โอ้ เท่านี้